ไปครับ ตีทอยกัน โอเคครับ ครับผม ถึงยอดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ ยอดตาลนะครับ พักเหนื่อยแป๊บ นี่ครับ อยู่กับลูกแล้วครับ แก่แล้วมั้ง ไปสองทลายนะครับ นี่ อยู่ข้างหลังนี่ทลายหนึ่ง ทลายนี้น่าจะแก่ ฟันลงไปดูครับ โอเคครับ ร่วงไปแล้ว ไปครับ เดี๋ยวฟันอีกทลาย เอาลงกันครับ โอ้ย ตีทอยขึ้นมาด้วยเหนื่อยหน่อยครับวันนี้ โอเคครับ ลงมาอยู่กกแล้วครับ เรียบร้อย นี่ นี่ แทมแทม ลมเย็นเลยครับ เมียด่าอีกเก๋งขาด โอเคครับ มีผ่าเช็คเนื้อแล้วครับ ได้อยู่ครับ กำลังกิน ไม่แก่ครับผม โอเคครับ